เสียงปืนดังสนั่นขึ้นหลายนัดกลางสี่แยกไฟแดงถนนสายรังสิตนครนายกคลองห้าจังหวัดปทุมธานีหลังตำรวจสายตรวจเปิดฉากยิงสกัดล้อรถคนร้ายที่แหกด่านตรวจก่อนที่คนร้ายจะชักปืนยิงต่อสู้หวังเปิดทางหลบหนีทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บจากคมกระสุนของคนร้ายสองนาย
ชนแล้วเนี่ยชนแล้ว ยิงเลยยิงเลยยิง
ภาพการปะทะกันกลางสี่แยกไฟแดงบันทึกไว้ได้จากกล้องโทรศัพท์มือถือของอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดปทุมธานีที่ขับรถติดตามตำรวจไล่สกัดจับรถยนต์ต้องสงสัยของคนร้าย
แล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บ คือคนร้ายพยายามหาช่องทางที่จะจะหลบหนีครับแต่ว่ามันไม่มี ช่องทางที่จะไปได้ ตำรวจก็เลยยิงสกัดคนร้ายแล้วผมก็มาจอดปิดท้ายพอดี ตำรวจก็ยิงสกัดเสร็จปุ๊บก็ คนร้ายก็ลงมา ยิงใส่ เปิดฉากยิงแล้วก็วิ่งหนีไป
การยิงปะทะกันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีท่ามกลางสายตาของผู้คนจำนวนมากเหตุระทึกขวัญนี้นอกจากตำรวจบาดเจ็บสองนายยังมีผู้หญิงถูกลูกหลงบาดเจ็บหนึ่งรายรถที่จอดติดไฟแดงสี่คันได้รับความเสียหาย
นี่เป็นร่องรอยกระสุนจากจุดเกิดเหตุนะคะจะเห็นได้ว่าพบปลอกกระสุนจำนวนมากและก็ ทิศทางกระสุนนะคะค่อนข้างที่จะสเปะสปะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ก่อนจะผ่านไปประมาณไม่ทันถึงนาทีเสียงปืนก็สงบลงจากนั้นคนร้ายก็ได้หลบหนีไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ
มันน่าจะเข้าตรงนี้แหละพี่แล้ว
หลังเปิดฉากยิงใส่ตำรวจคนร้ายถือปืนวิ่งหนีข้ามสะพานคลองห้าเข้าไปในหมู่บ้านสวนเกษตรเจ้าหน้าที่พบคราบเลือดหยดบริเวณประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายเดินขึ้นบนชั้นสองในสภาพถูกยิงบาดเจ็บทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเพราะคนร้ายถือปืนหนีมาในสภาพหมาจนตรอก ผ่านไปกว่า สาม ชั่วโมง ชุดปราบไพรีตำรวจภูธรภาคหนึ่งกว่า ยี่สิบ นาย พร้อมอาวุธครบมือ เข้าเสริมกำลังเดินปูพรมค้นหาคนร้าย ร่วมกับสุนัขตำรวจเคนายจากนครบาล แต่ยังไม่พบ
สภาพพื้นที่เท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างปิดแต่แต่พื้นที่มันกว้างคือส่วนด้านสองข้าง ด้านสี่มุมเนี่ยมันจะเป็นกำแพงกำแพงของรั้วรั้วรั้วบ้าน นะครับเป็นพื้นที่ปิดนะครับค่อนข้างปิดแล้วเวลาเราเข้าแบกการในพื้นที่เนี่ย เราประเมินสถานการณ์แล้วคือเราได้เปรียบหนึ่งประชาชนที่เขาอยู่ด้านข้างมันก็มีเกาะกำบังโดยปริยายถ้ามีการใช้อาวุธตอบโต้ระหว่างเจ้าที่กับคนร้ายเนี่ย
เมื่อตรวจสอบประวัติคนร้ายจึงทราบว่าเป็นนายรุ่งโรจน์เสือปรางหรือเสือรุ่งประวัติก่อคดีมาอย่างโชคโชนและยังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่าหลายคดีถือเป็นบุคคลอันตรายที่ต้องเร่งจับกุม
หลังจากเจ้าหน้าที่ระดมกำลังปิดล้อมหมู่บ้านนานกว่า สี่ ชั่วโมงนะคะและพยายามใช้ยุทธวิธีในการกดดันตัวคนร้ายที่หลบซ่อนตัวภายในพงหญ้าท้ายหมู่บ้านนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะตามตัวได้เจอจนต้องนำเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจนะคะเป็นหนึ่งในยุทธวิธีในการไล่ล่าตัวมาบินกดดันอีกรอบและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติการค่ะ
สี่สิบ นาทีที่เฮลิคอปเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างบินกดดันคนร้ายให้มอบตัวแต่เวลาล่วงเลยมากว่าครึ่งวันหัวหน้าชุดปราบไพรีสั่งปรับแผนสแกนพื้นที่เดินปูพรมค้นหาอีกครั้งในพงหญ้าพื้นที่ สามสิบ ไร่
คือเขานอนอยู่นะครับนอนอยู่แล้วก็เห็นเห็นแต่หน้ากับผมนะครับเห็นหน้ากับผม เราก็ได้ตะโกนสั่งนะครับใช้อาวุธปืนจี้เข้าไปคือเป็นการบังคับเขาตะโกนสั่งให้เขายอมจำนนให้มอบตัวออกมาข้อมูลที่เราได้มาว่าเขาเขาจะสู้เขามีวัตถุระเบิดนั่นเป็นข้อมูลการข่าวแต่เราก็ได้ระวังตัวนะครับและมีการเตรียมพร้อมแล้วชุดปฏิบัติการเราเนี่ย ผมมั่นใจในความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหนึ่งเราได้รับการฝึกฝนทางยุทธวิธีมา สองมีอุปกรณ์ที่จะป้องกันตัวเช่นโล่กันกระสุนเสื้อเกราะกันกระสุนหมวกนิรภัยพวกนี้
สี่ทุ่มสิบนาทีเสือรุ่งจนมุมในสภาพอิดโรยในป่าต้นกกชูมือยอมจำนนเพราะกำลังเสียเลือดมากจากแผลถูกยิงที่แขนด้านซ้าย
จัดรถไปก่อนเอารถไปก่อน
ผมมีคดีเก่าอยู่ครับ ซึ่งผมไม่อยากโดนจับ วันนี้ พาแฟนมาเยี่ยมพี่ชายเขาครับ
ที่
ที่เออ
บำบัดพิเศษ
ครับผม
แล้วออกมามาเจอด่าน
ใช่ครับ
มีของอยู่ในรถอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทั้งยาทั้งปืน
ใช่มีมียาอยู่ในรถฮะ มียาอยู่ประมาณจีได้
ไม่เยอะครับ ไม่เยอะครับ มียาบ้าอยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เม็ด แล้วก็ไอซ์อยู่ประมาณ สี่จี ประมาณนะครับ
เจ็ดชั่วโมงก่อนปิดฉาก ยุทธการปูพรมล่าตัวเสือรุ่ง หลังก่อคดีอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย เสือรุ่งได้ถูกตำรวจแจ้งข้อหาหนักรวมหกข้อหารอรับโทษตามความผิดที่ก่อขึ้น ส่วนแฟนสาวและพี่สะใภ้ที่มาด้วยกันในรถถูกแจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง